กระหึ่มไทยลีก เมืองทองเล็งวิกเตอร์คาโดโซปราการหลังจอมถล่มประตูจ่อแทนโรชา กลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทย วิกเตอร์คาโดโซปราการหลังบราซิลจอมถล่มประตูกำลังจะหมดสัญญากับ บีจี ปทุม และอาจไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป ตอนนี้กระแสมาแรงอย่างมาก ทีมดีกรีแชมป์ไทยลีกอย่างเมืองทองกำลังรุกคืบเข้าเจรจากับกองหลังจอมถล่มประตูรายนี้ เพื่อเป็นแนวรับตัวความหวังเข้ามาแทนลูคัสโรชา ที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลสำหรับวิกเตอร์คาโดโซถือเป็นปราการหลังที่มีความสามารถในการจบสกอร์ที่ดีที่สุด ลูกกลางอากาศยึดเบอร์หนึ่งของเมืองไทย เขาจัดการยิงไปแล้วถึง 48 ประตู ประตูที่ 49 เขาจะยิงให้กับเมืองทองหรือไม่ กระหึ่มไทยลีก บีจีปทุมเซ็นสัญญายาวสารัชอยู่เย็น ห้องเครื่องทีมชาติไทยบัญชาเกมแดนกลาง สยบทุกข่าวลือ สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดยินดีที่จะประกาศว่าสารัชอยู่เย็นกองกลางกัปตันทีม ได้ทำการต่อสัญญาระยะยาวกับสโมสรอย่างเป็นทางการ ห้องเครื่องวัย 30 ปี ถือเป็นตัวหลักของทัพเดอะแรบบิทนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในฤดูกาล 2020-21 จากเมืองทองยูไนเต็ด และเป็นส่วนสำคัญพาบีจีปทุมยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกของสโมสรในฤดูดังกล่าว รวมไปถึงการคว้าแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพได้ 2 สมัยติดต่อกัน และพาทีมก้าวไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายของศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 นอกจากนี้นับตั้งแต่ฤดูกาล 2022-23 เริ่มต้นขึ้น สารัชอยู่เย็นก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมของสโมสรอีกด้วย โดยนับจนถึงปัจจุบันกองกลางทีมชาติไทยรายนี้ลงเล่นให้กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดไปทั้งหมด 107 นัด ทำประตูได้ 6 ประตูและ 14 แอสซิสต์จากทุกรายการ ก่อนจะจรดปากกาต่อสัญญาระยะยาวอยู่ในถิ่น บีจี สเตเดียมต่อไป